คราวนี้ มาดูการต่อนะครับ การต่อตัวนี้ผมขอผ่าน นะเพราะว่าเห็นมีหลายคลิปอยู่ก็อย่างผมบอกนะครับก็เนี่ยมีต่อมอเตอร์เข้าไป3เส้น นะครับ พวกนี้จะ ทำงาน โดยใช้ไฟเข้าไปที่ ขดลวด แล้วไปหักล้างกับแม่เหล็กถาวรที่อยู่ในแกนทุ่นนะครับ เป็นไฟ3เฟส นะครับพวกนี้จะเป็นไฟ3เฟส โอ้ยมือสั่น หิวข้าวแล้ว แล้วก็ไฟบวกลบ เข้าไปสีแดงอีกเส้นหนึ่งเป็นสวิตช์นะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นสวิตช์ ต้องต่อด้วยกัน นี่ บวกลบเข้าไป นะครับ แล้วก็อย่าลืมต่อตัวไอ้นี้ด้วยสีขาวเนี่ยเป็น อะไรอะ safe start ถ้าไม่ต่อเขาจะไม่ปล่อยไฟออกมาไม่หมุนนะครับ safe start อันนี้ก็ volume ปรับ อย่างที่ผมบอก นะครับ แล้วก็ hall control นี่ hall control เราก็มาต่อเข้าไป นะครับ5เส้นนี่แหละ ที่ต่อที่ออกมาจากเนี่ย5เส้นแล้วครับต่อเข้ามาให้ มันสำคัญอยู่ที่ไฟตัว บวก แล้วก็ ground เนี่ย VCC แล้วก็ ground เนี่ยนะครับต้องต่อให้มันถูกนะครับ นี่ VCC แล้วก็ ground VCC ก็ไฟบวกเนี่ยครับออกมาจากนี่ก็สีแดง ground ก็เป็นสีดำแต่ตัวนี้มันจะเป็น สีออกฟ้าฟ้าดำดำฟ้าแถบดำ ฟ้าแถบดำ แค่นี้เขาก็ทำงานแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรต่อไฟ3เส้นให้เขาเฉยๆนะ เข้ามอเตอร์ไป นะครับ นี่เขาจะมีตัวต่อเนี่ย ต่อเข้ามอเตอร์เลยครับสามเส้น <coughs> นะครับ แล้วก็ไฟบวกลบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ออกมาเป็น volume ให้เราปรับนะครับ volume แล้วก็ซ้ายขวา แค่นี้ก็ทำงานแล้วนะครับ จริงๆเราซื้อมาตัวนี้มันเป็นเซตให้อยู่แล้วนะครับเป็นซ็อกเก็ต เป็นเซตให้อยู่แล้วเสียบเข้าไปเลย ง่ายด้วย ตัวนี้เดี๋ยวก็คงจะไปใส่พวก heat sink ระบายความร้อนนะครับถ้าทำงานนานๆจะร้อน ก็ทาซิลิโคนให้เขาแล้วก็ใส่ heat sink ประกบเข้าแผง นะครับ ส่วนตัว ที่เป็น Universal เนี่ยตัวมอเตอร์มหัศจรรย์เนี่ย ผมเคยเขียนให้เคยทำให้ทีหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็มีบางท่านบอกว่าก็ ยังไม่ชัดเท่าไหร่บางงั้นมันยังงงๆอยู่ <laughs> มัน เดี๋ยวผมจะเขียนแบบ คร่าวๆให้นะครับ มือก็เริ่มสั่นแล้วด้วยเนี่ย หิวข้าวแล้ว หลักๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ผมจะเขียนประมาณนี้นะครับตัวนี้คือทุ่นนะครับ ทุ่นก็จะมีขดลวดอยู่ข้างในเนี่ย ต่อวนมากันอยู่นี่แหละนะครับ แล้วก็มีแปรงถ่าน นี่แปรงถ่านนะครับ แปรงถ่าน นี่ มีแปรงถ่าน <coughs> อย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นวาดยังไงดีเอางี้แหละอย่างเก่าผมนี่แหละนะ ก็เหมือนว่ามันอยู่ในมอเตอร์ให้มันกลมๆหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แกนขดลวด นะครับ โอเค แกนขดลวด นี่ก็เป็นแกนขดลวด อีกขดลวดด้านนอกนะเดี๋ยวเรียกขดลวดด้านนอกนะครับ มันจะเข้าใจง่ายๆหน่อย โอเค มือก็เริ่มสั่นแล้วได้หิวข้าวแล้ว นะฮะ คราวนี้ก็จะวาดขดลวดนะครับ วาดอย่างนี้ เนี่ย ขดลวด ขดลวด ขดลวดนะครับมองให้เป็นขดลวดนะครับ โอเค โอเคเอาแค่นี้พอ คราวนี้เราก็จะมาต่อ <coughs> ถ้าเราต่อ เรามองถึงว่ามันเป็นเหมือนพวก หินเจีย เป็นเลื่อยเป็นสว่านเหมือนกันครับตัวนี้เหมือนกัน ไม่มีอะไรแค่นั้น คือบางคนไปมองสีมันอะเลยทำให้งงอย่างเงี้ยมันสีอะไรนักหนาอย่างเงี้ย มันต่อยังไงยังไง เราก็มาไล่วงจรเอาอย่างนี้นะครับจะง่ายง่ายกว่านะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราต่อนะครับ โอเคนะโอเคไฟผมทำไฟนี่นะ โอเค เป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้า เมื่อไฟก็ต้องผ่านขดลวดใช่ไหมครับผ่านขดลวดเข้าไป เพื่อจะให้เกิดสนามแม่เหล็ก ผ่านขดลวดเข้าไป ออกขดลวดปุ๊บไปไหนล่ะครับคราวนี้ ออกขดลวดก็ต้องมาต่อเข้าไปหาขดลวดด้านในใช่ไหมจากขดลวดด้านนอกเข้าไปขดลวดด้านในซึ่งก็ผ่านตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ย ขดลวดที่ตัวไอ้ ทุ่นมันเนี่ยโรเตอร์มันเนี่ย ออกจากโรเตอร์มาไปไหนล่ะครับคราวนี้ก็ต้องมาเข้าขดลวดอีกขดหนึ่งด้านนี้ใช่ไหมครับ ออกมา แล้วก็กิ้งออกมานี่ ออก ปุ๊บ ออกตรงนี้ ถ้าออกตรงนี้ มีความต้านทานน้อย ใช่ไหมล่ะครับ นี่ แล้วก็ออกตรงนี้ได้อีก เพราะมันออกสองอันอะตรงเนี้ย นะครับก็คือมันจะทำให้เร็วช้ากว่ากันเฉยๆระหว่างความต้านทานเนี่ยที่ว่า รอบมากรอบน้อยสนามแม่เหล็กแรงมากแรงน้อยนี่นะครับ อันนี้ออกมานี่ก็จะเป็น เป็น อาจจะช้าหน่อย ตีว่าเป็นช้านะครับอันนี้เป็นเร็วโอเคแค่นี้นะโอ้ยมือสั่นเขียนหนังสือมองไม่ออกเลยเนี่ย ไอ้สายนี่ก็พันมืออยู่นี่แหละไม่ไปไหนล่ะ สายมอเตอร์เนี่ยโยนไปนั่นซะ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าต่ออย่างเงี้ย เขาจะหมุนไปทางนี้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นะครับเราจะหมุนนี้ ครับ ไม่ว่าเราจะสับเป็นบวกเป็นลบนะครับ ออกเป็นบวกหรือลบ โอ้ยมือสั่นขออภัยจริงๆนะครับมือเริ่มสั่นหิวข้าวแล้วเบาหวานจะขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะสับบวกสับลบยังไงกลับข้างยังไงเขาก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เขาหมุนกลับข้างล่ะ เราจะทำยังไง นะครับ โอเคคราวนี้เราจะมาทำให้มันหมุนกลับข้างนะครับ ถ้าเราต้องการให้หมุนกลับข้างเหมือนเดิมนะครับ ผมจะวาดโรเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ แปรงถ่านโรเตอร์ก็ต้องมีแปรงถ่านนะครับ ขึ้นมา แล้วก็มี แกนนะครับแกน โอ้มือผมสั่นจริงๆนะเนี่ย ขออภัยมากๆเลยนะครับพอดีหิวข้าวแล้ว นะครับ เราก็เป็นขดลวดนะครับ ขดลวด ขดลวด นะ ขดลวดขดลวด โอเค ออกมานี่ขดหนึ่งออกนี่ ออกมานี่ขดหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการให้หมุนกลับข้าง นะครับ เราก็ เอา ไฟ เอาเข้าตรงที่เป็นไอ้นี่เลยนะครับแปรงถ่านเลยนะครับ นี่ เป็นบวกหรือลบก็ได้เข้าแปลงถ่าน พอมันก็มาผ่านพอไฟวิ่งมามันก็ผ่านใช่ไหมผ่านขดลวดในโรเตอร์นี่เนาะ อยู่ในทุ่นเราเนี่ยผ่านขดลวดออกมาปุ๊บ วิ่งแฟบออกมานี่ ออกมานี่ก็มาเข้าขดลวด นะฮะ เข้าขดลวด ด้านหนึ่ง นะฮะแล้วก็ผ่านขดลวดนี้ จึ๊ดออกมานี่ออกมานี่ไปไหนครับไปอีกขดหนึ่งสิครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ออกขดหนึ่งขดหนึ่งคราวนี้ก็มาออกนี่ ออกเป็นช้าเป็นเร็วอยู่นี่นะครับเป็นช้า เป็นเร็วนี่เห็นนะครับ ขออภัยจริงๆที่จริงลายมือผมสวยมากเลย มือสั่นผมเขียนไม่เป็นตัวเลย คราวนี้ตัวนี้มันจะหมุนยังไงมันก็หมุนกลับข้างไงฮะ มันจะหมุนกลับ หมุนกลับอย่างนี้นะครับ หลักๆก็มีแค่นี้แหละครับ นี่ แค่นี้จริงๆ คือให้มันผ่าน ไอ้ตัว ข้างในอ่ะไอ้ทุ่นอ่ะ แล้วก็ค่อยมาผ่านขดลวด คือให้มันผ่านไปทีละอย่าง นะครับ อันนี้ให้มันผ่านแบบ สลับกัน สลับกันก็คือผ่านขดลวดแล้วก็ไปลงขดทุ่น แล้วก็ออกขดลวด นี่จะหมุนตามแต่ถ้ามันผ่านขดลวดในทุ่นก่อนแล้วค่อยมาผ่านขดลวดด้านนอกอันนี้จะหมุนทวน มีแค่นี้วิธี ไม่ต้องไปจำสีจำอะไรมันยุ่งยากฮะ คราวที่แล้วอธิบายไปก็บางทีผมดูไปผมยังอธิบายไปก็งงตัวเองเหมือนกันเนาะ ว่ามันก็ต่อประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราอยากรู้ขดไหนขดไหนเราก็วัดเอาครับ วัดเอา